ยืดตัวขึ้นเขม่วท้อง สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มไว้ การที่เรามาสูดลมเบาๆ ยาวๆ ลึกๆ ช้าๆ อันนี้จะทำให้เราจิตสงบไปด้วย พร้อมกับการสูดลม จะไม่เหนื่อย นะ จะไม่เหนื่อย หัวใจจะไม่เต้นเร็ว นะ เขม่วท้องไว้ เริ่มสูดลมเบาๆ สูดเข้าไปยาวๆ ลึกๆ ให้เต็มปอดเต็มร่างกาย ปล่อยปล่อยปล่อยจนสูดลม ทำเช่นนี้แหละ เริ่มสูดลมมันก็จะเริ่มเห็นเวทนาแล้วนะ ถ้านั่งของเราก็ต้องนั่งให้ตัวตรงนะ ตั้งฉากกับโลกเลย นะ ตัวตรงตัวตึงนะคะ หลังตรงเลย ถ้าพระพุทธรูป ตั้งฉากกับโลกนะ เขม่วท้องไว้ให้ตัวตึงตัวกริ่ง เวลานั่งนะแยกเข่าออกกว้างๆนะ ส้นเท้ามาชิดโคนขาข้างในขาอ่อนนี่นะ ชิดเข้าไป นะ จิตใจผ่อนคลาย ตัดความกังวลทั้งสิ้น กลับมาอยู่ข้างในจิตสติเข้ามาอยู่ข้างใน เวลาเขม่วท้อง จิตและสติแล้วก็ดูตามไปนะ เขม่วท้อง จิตสติอยู่ด้วยกัน เริ่มสูดลมจิตและสติก็เริ่มเห็นนะคะ เห็นตั้งแต่การสูดลมเลย จมูกทำหน้าที่ตรงนี้นะ สูดลมเบาๆยาวๆลึกๆ ผ่อนคลายไปด้วย ปล่อยให้สูดลม แมวท้องใหม่เริ่มต้นใหม่ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มไว้ จิตใจผ่อนคลายอยู่ในความว่างเลยนะ ความว่าง ว่างจากความคิด จากความกังวลใดๆทั้งสิ้น ว่างจากความ โหยหาอาทร ว่างจากความโกรธ ความโลภ ความหลง มาอยู่กับลมอย่างเดียวเลย เริ่มจิตจะหงุดหงิดงุ่นง่าน เริ่มมาสูดลมก่อนเลย ออกซิเจนจะทำให้เราเบิกบาน นะ ออกซิเจนในร่างกายจะทำให้เบิกบานผ่องใสได้ นะ มันจะตัดนะความกังวลความหม่นหมองออกเลยนะ ออกซิเจนนี่นะ เขม่วท้องด้วย เขม่วท้อง ตัวตรงนะ หลังตรง ไขสันหลังต้องตรงนะ ให้ตั้งฉากกับพื้นเลย นะ เขม่วท้องไว้ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้ม อานาปานสติเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา เวลาเราเริ่มทำอานาปานสติ พอจิตตั้งมั่นอยู่กับลมแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปข้างในเลยนะคะ มันจะเข้าไปในสำรวจสังเกตข้างในเลย พอลมเข้าไปในจิตและสติมันจะตามไปนะ จิตและสติตามไปไปดูเวทนาดูความรู้สึก เริ่มเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่มหมุนแล้วนะคะ ร่างกายเราเนี่ยนะ ธาตุดินน้ำลมไฟมันเริ่มหมุนเริ่มเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง นะจากที่นิ่งๆอยู่เหมือนน้ำนิ่งเนี่ยน้ำเริ่มวนละ น้ำเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มวนนะคะชีพจรเริ่มเต้นเร็วหัวใจเต้นเร็วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเลย ที่มันนอนนิ่งนอนเนื่องอยู่นะเป็นอนุสัยกิเลสเนี่ยนะ มันจะเริ่มเคลื่อนไหวทำให้เราเนี่ยเห็นความอึดอัดขัดเคือง เห็นความร้อนความทุกข์ทรมานนะขณะที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมนี่นะ สูดลมเข้าไปกลั้นไว้ยิ่งอึดอัดมากมากเลย นะตัวร้อนเลยความเครียดเนี่ยพุ่งขึ้นเลยนะ ทั้งตัวนะคะตัวตึงตัวมันจะเครียดเลย มันจะเห็นความทุกข์ทันทีเลยยิ้มให้มันนะ เวลาเราเริ่มสูดลมนี่นะ สูดลมเบาๆเข้าไปให้ลึกๆเขมวท้องไว้ แล้วก็เริ่มปล่อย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 จนสุดลมมันจะโล่งโปร่งเบาสบายขณะที่เราปล่อยนั่นแหละ นะคะคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา สูดเข้าไปนี่นะคะมันก็จะเริ่มไปกักไปตุนไปอั้นไว้ตรงนั้นตรงนี้ก่อน นะ จากนั้นก็เริ่มกลั้นไว้ปล่อยเลยไม่ใช่ปุ๋ยอยู่เฉยใช่ไหม จ้า จ้า <laughs> พอดีเขาเอาของมาส่งสาธุนะคะบุญรักษา นั่งตัวตรงตัวตึงตัวเกร็งเลย นะยืดตัวขึ้น อ๋อ โอเคโอเค ฤทธิตาของมาถึงแล้วนะอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์มาถึงแล้วแม่นำคลิปอยู่พอดีแม่ชีปุ๋ยรับแล้วค่ะ แล้วก็ขอให้เทพเทวดาเป็นพยานนะคะในการทานบารมีครั้งนี้เป็นหลอดไฟนะคะหลอดไฟสำหรับทำไลฟ์นะคะไลฟ์ทำคลิปทำไลฟ์ธรรมะนี่แหละให้ลูกๆถ้าอยู่ในที่มืดที่ในบ้านที่อะไรมันก็ทำได้ช่วงที่ฝนตก ก็มีหลอดไฟไลฟ์แล้วนะคะจะไลฟ์สดหรือไลฟ์ปกติอะไรก็แล้วแต่ ขอให้นะบุญญาบารมีนะคะส่งเสริมให้มีดวงตาเห็นธรรม นะคะมีดวงตาเห็นธรรมเจริญงอกงามทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ การเอื้อเฟื้อแบ่งปันอันนี้มันเป็น การเรามีจิตพรหมวิหารสี่นะ มีความรักความเมตตาต่อกันแล้วก็ปรารถนาดีต่อกันนะคือมีความกรุณานั่นเอง พอรักเคารพเมตตาต่อกันแล้วนะคะต่อครูบาอาจารย์ต่อแม่ทั้งหลาย นะก็อยากจะแบ่งปันอยากจะยื่นข้าวของนะคะของปัจจัยสี่ ให้แม่ได้มีใช้อันนี้เป็นหลอดไฟนะคะเวลาทำคลิปทำอะไรมันมืด ก็มีหลอดไฟแล้วนะคะเราก็มีหลอดไฟแล้วก็ใช้ได้ดีเดียวนะคะ พวกเราเนี่ยปฏิบัติธรรมนะไม่มีอะไร ปกปิดไม่มีอะไรเงื่อนงำนะอะไรขาดอะไรเหลือเราก็แจ้งกันได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำมาหากินเหมือนทางโลกแล้วนะคะมาอยู่ประพฤติปฏิบัติพาลูกๆสอนอัดสอนธรรมออกอากาศตรงนี้ ก็สละเวลานะคะทั้งเวลาหลับเวลานอนเวลาจะกินจะนอนจะอะไรตามใจชอบไม่ได้แล้วนะแม่ ต้อง นะทำหน้าที่ตรงนี้นะ ว่างก็ทำคลิปเสียงคลิปวิดีโอนะคะ นะคลิปเสียงคลิปวิดีโอเอาไว้ให้ลูกๆนะคะในทางโซเชียลทั้งหลายทาง AL ทั้งหลายนะคะ ก็ไม่ให้ลูกขาดตกบกพร่องลูกของแม่เพิ่มขึ้นทุกวันเลย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะตอนนี้มาขอเข้ากลุ่มวันนี้ก็เลยพาลูกๆในกลุ่มนะคะ คลีนนะคะคลีนกลุ่มที่ว่า ผู้ที่เราเชิญแล้วยังค้างอยู่ไม่ได้เข้ามาหรือ เข้ามาแล้วออกไปเนี่ยก็ลูกๆก็มาคลีนให้ แล้วใครที่จะเข้ากลุ่มก็มาแจ้งใหม่เลยนะคะเราจะได้อีกตั้ง100กว่าเกือบ200เลย นะมาแจ้งเข้ากลุ่มได้เลยตอนนี้ไม่มีติดขัดเลยนะคะคนไหนอยากเข้ากลุ่มมาปฏิบัติกับแม่ มันก็จะได้พลังงานกลุ่มนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันเลย นะไม่มีการ แบ่งแยกชั้นวรรณะละนะหญิงชายมาได้ทั้งนั้นเลยทุกเพศทุกวัย ชาติศาสนาใดนะคะคนอาชีพไหนๆมาฝึกหัดขัดเกลาด้วยกันมาทำลมหายใจนี่เอง มาฝึกอานาปานสตินะคะ เป็นลมเบาๆลมธรรมชาติเลยนะคะขมแมวท้องยกตัวขึ้นไหล่ตรง ยืดตัวขึ้นขมแมวท้องสูดลมสูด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 ลมให้เต็มจมูกเต็มหลอดลมนะคะเต็มโพรงจมูกเข้าไปส่วนภายในของร่างกายเลยจะเริ่มไปบวมอยู่ที่กลางกระหม่อมนะ กลางกระหม่อมหรือในศีรษะจะเริ่มไปบวมไปตึงอยู่ตรงนั้นนะคะ กล้ามเนื้อตรงนั้นจะขยายสมองจะขยาย เพราะลมหายใจเข้าไปนะคะดินน้ำลมไฟพากันเข้าไปในนั้น จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันนิ่งอยู่มันแช่อยู่ที่มันจะเป็น แบ่งเซลล์ผิดปกติมันจะเริ่มปรับนะคะปรับธาตุปรับขันธ์ มันก็จะเคลื่อนทุกส่วนของร่างกายมันทำงานพร้อมกันแหละแต่เวลาเรา มาสังเกตก็ต้องสังเกตตั้งแต่กลางกระหม่อมเคลื่อนลงมาถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเข้าไปสู่ภายในเลยนะ สำรวจทุกส่วนของร่างกาย จิตและสติมันก็ทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะร่างกายก็ทำงานตลอดเวลา เพียงแต่เราไปสำรวจสังเกตไปหาเรื่องหาราวมันว่ามันทำอะไรอยู่ มันเจ็บมันปวดตรงไหนจะได้ยิ้มให้มันจะได้อุเบกขาเพราะเป็นวิธีที่ขุดกิเลสออกมานั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้เราก็ต้องทุกข์ใจเศร้าใจน้อยใจผิดหวังเศร้าสร้อยอยู่ตลอดเวลา บางทีพูดไม่ได้เลยนะคะไม่สามารถจะพูดให้ใครฟังได้ว่าเราทุกข์เรื่องอะไรมันอึดอัดข้างในนะคะมันบีบคั้นข้างใน ว่า มันหัวใจสะอึกสะอื้นอยู่ภายในเลยนะคะมันไม่สามารถจะบอกใครได้ เพราะว่ามันเป็นอนุสัยกิเลสที่มันหุ้มในจิตใต้สำนึกไม่ให้มันมีโอกาส ได้โงหัวขึ้นมานะคะ กิเลสเนี่ยนำไปหุ้มในจิตใต้สำนึกของเรานะคะในจิตใต้สำนึกไม่ใช่หัวใจนะแต่มันเป็นทุกส่วนของร่างกายมันกิเลสเข้าไปหุ้มอยู่ พอเรามาสูดลม นะกลั้นลมปล่อยลมอยู่เสมอเนี่ยสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตลอดเวลานี่นะ แมวท้องยกไหล่ขึ้นจิตสติเข้าอยู่ภายในมันจะเริ่มไปทำปฏิกิริยานะคะโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ข้างในนะคะในร่างกายด้วยในจิตใจด้วยนะ พวกเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้าหนี้นายสินทั้งหลายเนี่ยจะเป็นจิตวิญญาณอะไรทั้งหลายที่มัน แช่อยู่ในจิตใต้สำนึกเราเนี่ยนะมันจะมีทั้งบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์มันจะอัดฟรีซไว้นะคะเหมือนช่องฟรีซในตู้เย็นน่ะ พอเราไปกดปุ่มละลายหรือถอดปลั๊กมันเริ่มละลาย การกดปุ่มละลายหรือถอดปลั๊กก็คือสูดลมเข้าไปนั่นเอง มันทำไมถึงหายจากโรคภัยไข้เจ็บก็เพราะว่าเราสูดลม เข้าไปนะคะเบาๆยาวๆลึกๆแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยออกเนี่ยทำแค่นี้แหละปฏิบัติธรรมทำแค่นี้ จิตและสติตามดูตามรู้ตามเห็นข้างในร่างกาย ทั้งภายนอกทั้งภายในภายนอกผิวกายทุกส่วนให้สำรวจทีละฝ่ามือทีละฝ่ามือทีละฝ่ามือ ภายในก็สำรวจทุกอวัยวะภายในทุกส่วนเลยนี่แหละ ให้ไปรับรู้ว่ามันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานขนาดไหนนี่นะ พอเราเห็นแล้วเราก็ยิ้มให้มันอุเบกขาวางเฉยนี่แหละทำอย่างนี้ตลอดเวลานะโรคต่างๆมันจะหายไปมันจะดับไปมันจะระเหยไประเหิดไปหรือนิโรธไปนั่นเอง นะพระพุทธองค์ใช้คำว่านิโรธกิเลสดับ กิเลสดับชั้นนี้แล้วชั้นใหม่มันจะมาอีกนะมันจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ พอก้อนส่วนนี้มันหมดไปแล้วกิเลสความโกรธดับไปแล้ว กิเลสความโลภก็จะผุดขึ้นมาให้เราเห็นมันก็ดับไปผุดดับผุดดับผุดดับ มากมายหลายร้อยหลายล้านครั้งเราจะต้องเห็นมากมายเยอะแยะมันถึงจะหมด ทำไปเรื่อยๆนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ กิเลสความหลงมันก็จะค่อยๆออกมาทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัว หลงกินหลงนอนหลง นะหลงอะไรทั้งหลายนะคะหลงในโลกธรรมแปดนี่แหละ หลงโกรธหลงเกลียดหลงชอบหลงชัง หลงครอบครองนะคะยึดลูกยึดหลานยึดตัวยึดตนยึดขันธ์ห้าคนอื่น แม่จึงบอกว่าใครที่ไม่มีคู่คือผู้โชคดีที่สุด นะลูกๆก็บอก ลูกไม่มีคู่หรอกไม่ได้คิดเรื่องนี้นะนั่นน่ะผู้โชคดีแล้ว ถ้าเรา ไม่แบกขันธ์ห้าใครเนี่ยนะอยู่ตัวคนเดียวแต่ว่ามาเดินทางสายอริยะด้วยทำงานทางโลกด้วย มันจะสะดวกมันจะฉลุยนะมันจะไม่มีอุปสรรค ถ้ามีคู่เนี่ยมันจะมีอุปสรรคนะเขาจะมาครอบครองเขาจะมายึดเราจะมาขีดเส้นให้เราเดินตามเขา นะคู่ครองเราถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมก็จะทำให้เราอึดอัดขัดเคืองทุกข์นี่แหละ คนที่ไม่มีคู่จึงเป็นผู้โชคดีนะคะ เราก็กลับมาบริหารขันธ์ห้าเราให้อยู่ในลักษณะสมดุลเลย มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเขมวท้องนี่นะ เวลาปฏิบัติธรรมต้องมีเขมวท้องด้วยเพราะว่ามันจะเรียกสติและจิตเข้ามาในร่างกายนั่นเองไม่ให้ร่างกายง่วงนอนไม่ให้ง่วงเหงาหาวนอนไม่ให้ส่งจิตออก ขอให้ลูกทำอย่างนี้นะทำเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ทำเป็นครึ่งวันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นสัปดาห์เลยทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้รับคำตอบว่าอ๋อเราอิสระจากทุกข์แล้วคือไม่มีความโกรธความโลภความหลงนั่นเองตัดได้นะคะตัดได้ แม่พิสูจน์มาแล้วแม่ยืนยันมาแล้วตัดอนุสัยกิเลสของเราก็ได้ที่จะทำให้ไปผุดไปเกิดน่ะเกิดความโกรธไหมมันก็ไม่เกิดแล้วเกิดความโลภความหลงเกิดปฏิฆะขัดเคือง เกิดอยากได้อยากมีอยากเป็นอาฆาตพยาบาทก็จะไม่เกิดแล้วนี่เองนะคะขอให้ลูกปฏิบัติไปนะคะจงเข้มแข็งจงอดทนค่ะ